สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง Audi farm วันนี้นะครับ ผมมาทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมนะครับ ชุดด้านหน้านี้เลยนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับผม ครับก็พวกนี้เป็นหลานแสนกลนะครับ เป็นหลานแสนกล ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ โตแล้วนะครับ อายุก็มีตั้งแต่ สองสาม เดือนนะครับ จนถึง สี่ เดือน ห้า เดือนเลยนะครับ พวกนี้สวยนะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดต เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ไก่ก็สมบูรณ์ดีนะครับ แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ วันนี้ไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตก ผมก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ก็มีชุด แปดเก้า เดือนก็มีนะครับ อยู่ที่เรานะครับ วันนี้ไปดูมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไปชมนะครับ สวัสดีครับ